ผลงานลูกเห็บนะ <laughs> ลูกเห็บ ผลงานลูกเห็บตกนะ เพื่อนๆดูเอาดูเอา ลุหมดเลย ลูกเห็บตก อย่างเบ้อเลย แตกหมดเลยทะลุหมด ผลงานชิ้นเอกของลูกเห็บนะจ๊ะ มาดูเธอเพื่อนๆใจสลาย ลูกเห็บทำลายล้าง เออเมื่อวาน ผลลูกเห็บลูกเท่ากำปั้นนะเพื่อนๆนี่อย่างนี้เลย รถ รถแฟนพี่แดงนะบุ๋มไปแบบเต็มคันเลยอะเพื่อนๆแบบโอ้ยมาแป๊บเดียวนะมาไม่ถึงสองนาทีนะทำลายล้างหมดเลยอะทุกคน <laughs> พี่คิดอยู่แล้วว่าที่สวนพี่ต้องแบบ น่าจะกระจุยกระจายประมาณนี้แหละเพื่อนๆเห็นไหม ดู ดูไม่ได้เลยเห็นไหม แบบมะเขือเทศกำลังติดลูกแบบเป็นพวงๆอย่างนี้เลยนะมันยังไม่สุกเลยนะเพื่อนๆแบบ ให้ ให้ดูตามพื้นน่ะกระจายไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยทำไมมันทำร้ายกันขนาดนี้ เห็นไหม มีแต่ลูกมะเขือเทศยังไม่สุกเห็นไหม แต่กระจายกระจุยเลย ไม่เหลืออะไรแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ เงาะแงะหมดแล้วเนี่ย ขาดเป็นท่อนเป็นครึ่งเป็น ไม่เหลืออะไรเลยทุกคน ช้ำใจสุดเลย ดูห้อยร่องแร่งให้ร่องแร่งอยู่เนี่ย มันมีอะไรให้พี่ เหลือให้พี่กินมั่งวะเนี่ย เอ๊ะมันเหลืออะไรให้ฉันกินมั่งดู ดูตามพื้นเพื่อนๆมะเขือเทศกำลังแบบ เริ่มแก่นะยังไม่สุกนะ มันจัดเสละเลย ดูพริก ดูพริกพี่แดง ดู ดูความโหดร้ายเหมือนลูกระเบิดลงเลย แบบโอ้โหเพื่อนๆนี่เห็นไหม ขาดเป็นวินวินอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ ไอ้ไอ้ที่กำลังติดลูกก็กิ่งหัก นี่เห็นไหม ห้อยร่องแร่งอยู่นี่ อืมอันนี้ต้นนี้ ต้นนี้ไม่ใช่ว่าดีนะมันก็หักหักกิ่งหัก นี่เห็นไหม อันนี้ไม่ อันนี้ก็โดนเห็นไหมเห็นไหม นี่ โดน อันนี้นู่นร่วงไปอยู่ข้างล่างนู่น อืม แบบ ฝนแบบ มันมาแป๊บเดียวนะเพื่อนๆประมาณสองนาทีสามนาทีนี่แหละ คือแบบทุกอย่างแบบไปหมดเลย รถรถ แต่ละคนนะโอ้ยแทบร้องไห้เลยรถ แฟนพี่แดงคัน เอี่ยมเอี่ยมอยู่นะ บุ๋มหมดเลยอ่ะอืม ดูพริก กระจุยกระจาย กระเด็นกระดอน ไปไหนก็ไม่รู้เห็นเพื่อนๆดู ดู ดูเห็นไหม คือแบบ คือแบบแทบร้องไห้เลยนะเพื่อนๆแล้วมะเขือพวงพี่แดงนะที่บ้านนะลังออกดอกกำลังจะติดลูกนะหักหมดเลย อดเลย เฮ้ย เป็นทุกคนเลยนะเพื่อนๆเป็นทุกสวนเลย พี่แดงงึดมากเลยอ่ะ ดู โอ้ยตายเลยตายเลย เจ็บใจแท้ ใจคักๆดู ไม่เหลือไม่รออะไรแล้ว พริกกำลังแบบ ติดติดลูกก็ร่วงแตกกระจายอยู่บนต้นนะ เห็นไหมเนี่ย กระเด็นกระโดน ขอพักใจร้องไห้แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆมาทุกปีเป็นทุกปี ปีนี้ลูกเห็บ ปีที่แล้วน้ำ ดินถล่ม น้ำไหลกวาด เอาเอา โรงเรือนไปทั้งหลังนะปีนี้ <laughs> ปีนี้ลูกเห็บ เสียหายรถ ยุบหมดเลยเนี่ยอย่างนี้เลยนะอืมเป็นกำปั้นเลยอะลูกใหญ่มาก คือแบบทะลุอะอืม อืมดูดิดูดู วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่นี้นะเพื่อนๆไปร้องไห้แป๊บหนึ่งนะ ร้องไห้แป๊บหนึ่งดูสิ ส่วนที่มันมีหลายที่มันเป็นหมดทุกที่เลยเพื่อนๆน่าเสียดายไหม ดูแบบโอ้ยเสียดายมากเลยเพื่อนๆดู โดนลวกหมดเลยอะ ร่วงหมดเลยช้ำใจ ช้ำใจหนักมากเห็นไหม จะเอาไปทำอะไรกินเนี่ยลูกสด <laughs> วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีจ้า